สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้รายการเมนูแม่มาเจอกับลูกๆและคนๆอีกนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยวันนี้แม่มีปลากระพงแดงนะลูก ปลากระพงแดงวันนี้สดสวยกิโลกว่าๆค่ะ สวยงามมากๆ แม่จะมาทำ ปลากระพงแดงทอดราดซีอิ๊วนะคะ ให้ลูกๆได้ชมกันนะ เรามาทำกันเลยค่ะ แม่จะทาเกลือนิดหน่อยนะลูกนะ เราจะทาเกลือที่ตัวปลาเรานิดหน่อยนะลูกนะ ไม่ต้องเยอะ ปลาสดมากๆเลยลูก เนื้อสีชมพูสวยงาม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการทอดกันนะลูกนะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่ทอดปลานะลูกนะ น้ำมันแม่ก็ได้ที่แล้วนะคะ น้ำมันแม่ร้อนได้ที่แล้ว เราจะลงปลาแล้วนะลูกนะ แล้วแม่ก็จะปรับเป็นไฟกลางนะลูกนะ พอน้ำมันร้อนเดือดจัดแล้วเราปลาลงแล้ว เราก็ปรับทอดเป็นไฟกลางไปเรื่อยๆนะลูกนะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ทอดปลาให้สุกนะคะ แม่จะพลิกกลับข้างแล้วนะลูกนะ จะดูปลาของเราก่อนนะลูก โอเคไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะลูกนะ ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะลูกนะ แม่ก็ขอทำการเอาปลาขึ้นก่อนนะลูกนะ กำลังดีเลยค่ะ ประมาณนี้นะลูกนะ ได้ที่แล้วล่ะลูก ตอนนี้เราก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะลูกนะ แม่จะทำการเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมไว้ราดปลาราดซีอิ๊วของเรานะลูกนะ ใจเย็นๆนะลูก ใช้เวลาเจียวสักแป๊บนึงนะคะ กระเทียมของเราก็เหลือง อีกสักนิดก็ แม่ก็จะทำการตักขึ้นพักไว้ก่อนนะลูกนะ แม่จะมาทำการ ทำน้ำจิ้มน้ำราดปลานะลูกซีอิ๊วขาว 3 4 5 6 ช้อน 7 ช้อนนะลูก น้ำมันหอยของแม่ 1 2 3 น้ำตาลปี๊บนะลูก 1 ช้อนพูน 2 ช้อนพูน แม่ขอใส่น้ำนิดนึง น้ำตาลทรายแม่ช้อนหนึ่งนะคะ เราจะทำการ เคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บของเราละลายดีนะลูกนะ รอเวลาแป๊บนึงค่ะ เคี่ยวสักหน่อยนะคะ เราจะเคี่ยวให้เหนียวหนืดนิดๆนะลูกนะ เราทำการชิมนิดนึงค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เราจะเคี่ยวให้หนืดหน่อยๆนะลูกนะ อีกสักนิดค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วแม่ก็ขอใส่น้ำมันงานะลูก 1ช้อน 2ช้อนค่ะ ขอทำการชิมนิดนึงนะลูกนะ ได้ที่แล้วลูก ปิดแก๊สนะคะ เสร็จแล้ว น้ำราดแล้วนะคะ ร้อนๆเลยลูก ชึงๆ หมดเลยค่ะ แม่ราดจนหมดเลยนะคะ เราก็จะโรยด้วยกระเทียมนะลูกนะ กระเทียมเจียวหอมๆของเรา เหลืองสวยสวยๆ ราดลงไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะลูก ปลากระพงแดงทอด ราดซีอิ๊วของเราก็เรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นยังไงบ้างลูกๆ น่าทานไหมคะ ปีใหม่แล้ว หมูก็แพง ไก่แพง ของแพงทุกอย่าง เราหันมากินปลากันนะลูกนะ ปลากระพงแดงสดๆสวยๆ น่ารับประทานมากๆ เมนูนี้แม่ก็ขอฝากลูกๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรให้ลูกๆ จงมีความสุข สวัสดี มีโชคมีชัย ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะ มีเงินมีทองมากๆ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แม่ฝากลูกๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่ เป็นกำลังใจให้แม่ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกๆ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ